หืม
บ้านเขาอยู่
อยู่สารคามเด็ก
อ่า
เอา
สวัสดีครับวันนี้
สารสินสารคาม
กาฬสินธุ์ใช่เหรอ
มันมืด
ข้าวเที่ยงครับวันนี้ข้าวเที่ยง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง
เอา
ชีวิตของ
อัดวิดีโอเหรอ
เมื่อเช้าก็ข้าวเช้าตอนนี้ข้าวเที่ยงนะครับ ก็ประกอบไปด้วยอะไรครับอาจารย์มยุรี
หน้าเก่าๆ
สมอนฟิต
แซลมอนฟิชนะครับ
ป่าน้อย
อ่าอันนี้คือไก่ทอดนะครับ
ไก่ทอดค่ะ ไก่ทอด ปลาน้อยค่ะ
ต้มยำไก่บ้านต้มยำไก่บ้าน
ปลาน้อยปลาซิว
ฟิตทูค่ะฟิตทู
ปลาซิวอ้าว
อ๋อมี
ฟิตทู
ทั้งปลาทะเลแล้วก็ปลาน้ำจืดน้ำเค็ม
ลาบหมูค่ะลาบหมู
มีลาบหมูนะครับ
หมูสามชั้นผัดกระเทียมค่ะ
อืม
เอ
อืม
อืม
อืมอืม
อ
แกงฟัก
ต้มจืด
อ่า
ต้มจืดฟัก
ฟักใส่กระดูกหมูอ่อนนะคะ
อ๋อ
แซ่บๆค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ครับ อันนี้นะครับก็คือข้าวเที่ยงของเรานะครับ
สีอะไร
ข้าวเที่ยงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
เยอะมากเลยค่ะ
สมาชิกยังเหลืออีกสามสี่คนนะครับที่ยังไม่มา
อืม
แต่พวกเราล่วงหน้าไปก่อนแล้ว
กล้วยบวชชีกล้วยบวชชี
นะครับ อ่าของหวานก็มีนะครับนี่
เอ้ยลืมกล้วยบวชชีของหวานของหวานตบท้ายด้วยของหวานแก้คาว
นี่ครับ ของหวานนะครับ
สุภาษิตไทยอะไรนะ กินข้าวแล้วไม่กินหวานอะไรนะ
อืม มาค่ะ มาค่ะ เชิญแซ่บ
อ่าโอเคนะครับ
สุภาษิตไทยแม่แม่
อืม
เริ่มต้นแล้ว
กินไทยไม่กินหวานแล้วกันไรอะไรนะ
อ่าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ